สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอล สบายดียามสวยๆพี่น้องใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะตอนนี้ คลิปนี้เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศ หลัง แล้วงานพี่น้องเนาะ หลังจบงานบุญแจกข้าวนำแม่นวลตา แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ถวายอิหยังถวายต้นถวายกอง บุญกองอัฐะให้พระภิกษุสงฆ์เพิ่นก็ ถวายต่อให้เฒ่าแม่แล้วเบิดเลยจบพิธี ทีมงานเฮาก็ บางส่วนก็เมื่อมาแล้วพี่น้องบางส่วนก็ยังอยู่เต็นท์เพิ่นยังบ่ได้เก็บพี่น้องเต็นท์ สองหลังนะเอามาแต่วัดบ้านเฮาเองและก็อีกสองหลังนะ เพิ่นแถมมาในอัน ตอนสั่ง ซื้ออันหอพระเมรุอันนี้พี่น้องเนาะตอนซื้อสั่งหอพระเมรุเพิ่นก็แถมมาให้สองหลังตอนนะ โต๊ะตั้ง ทีมงานเฮาก็เก็บซอยแล้วแหละเนี่ย จนสิหมดแหละ เมื่อยล้าพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้เนาะ เฮาก็เมื่อย บ่ได้เฮ็ดเวียกนำเขาเจ้าก็เมื่อยเมื่อย จิตเมื่อยใจพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำแม่หนูน้อย พี่น้องก็ถามมาหลาย หลายคู่หลายคนอยู่เนาะเพิ่นบ่เข้าใจเนาะ แม่น้องมิ้นเป็นหยังเพิ่นว่าเป็นโรคอิหยัง เป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ยแม่น้องมิ้นเพิ่นเป็นคน อ่าบ่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วปกติก็ได้เนาะ ปกตินางก็บ่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว มาเจอเรื่องแนวนี้แฮง แฮงหนักลงไปอีก เป็นเมื่อยเป็นสะวอกสะวอยนะอยากเป็นลมพุ่นว่าซั่นซะมื้อนั้นเนาะ <coughs> แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นางหายดีขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าคันออกมาย่างมาก หยังมาหลายย่างหลาย ย่างหันย่างนี่หลายก็ เมื่อยคือเก่าก็เลยให้นอนพักผ่อนอยู่ในเรือนพู้นพี่น้องเอ้ย บ่ให้ย่างไปหันไปนี่ คันย่างก็ย่างไปได้บ่หลายนะแบบว่าคันย่างดูย่างไปย่างมาย่างไปย่างมา สิเป็นวิ่งเป็นเวียนได้บัดทีนี้ จะว่าเช้านี่ก็ฮอดบ่ได้เข้าไปอัน อันหยังเขาเจ้าฮ้อง ไปผูกธุงนั่นเด้ เนาะไปแขวนธุง ก็บ่ได้เข้าไปนำเพิ่นซ้ำ ถวายผ้าขาวถวายต้นถวายกองอันนี้แล้วแล้วก็ เพิ่นก็สิบ่อยากม่วนกระตนกระโตอยู่ก็เลยบ่ได้เข้าไปอันอันนั้นนำเพิ่นเลยบ่ได้เข้าไป ปักธุงปักหยังอยู่วัดนำเพิ่นเลย หืม มาต้นไปทางใดเด้ ทีมงาน สู่ผู้สู่คนและสุเพิ่นพากันซอยกันเก็บ กวาดสถานที่ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ส่งมาให้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยขอบคุณ ทุกคน ที่มาซอยงานที่มาร่วมงานเนาะ ขอขอบมกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณและแกไปใช้เอ้ย ฮะ เฮ็ดอยู่ไสนะ บ้านเมียพู โว้ ลูกชายเจดำพี่น้อง คน ลูกชายลูกชายกกเพิ่นมาจากสิคนไปเนี่ย เอาน้องเอี้ยงอยากไปน้ำ เอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงมาแม่ มาพี่มา มาพี่มา มาเร็วเร็ว เอี้ยงเอี้ยงเอี้ยง ไปเลยแพท มึงดู มาบ่ไปน้ำลุงเนี่ยอยากไปแต่น้ำข้าเจ้า เอี้ยงเอี้ยงมาแม่เอี้ยง อ้าวบินไปแล้วผม เออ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  มันอยากไปน้ำไอ้แพท มาเมืองหนุ่มๆทั้งนี้พี่น้องเว้ย โอ้สุเพิ่นพากันกวาดจูดขี้เหงื่อ ควันกุ๊บทั้งนี้ มาเบิ่งหนุ่มๆมาทั้งนี้น้องดำน้องดินน้องมอด พากันนอนมาจาก พักผ่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อย เมื่อยกับงาน
บักเดียวเอาจิตไปบ่บักเดียนอแรง
จะไปใช้ดำ
นั่นบอกนี่
น้องลุงรับเลยพี่น้องเอ้ย น้องเม็ดยังไม่ได้นอน
สบายดีป่าลุง
นอนพักผ่อน
แม่นอนพักผ่อน
โอ้เนาะเมื่อคืนนี่รับได้นอนอยู่บ่นี่
รับ
รับอยู่เนาะ
แม่
น้องดำสบายดีป่ะลุงลูก
สบายดีปะลุง
พอโทษน้ำว่าเจ้าคือบ่ไปโรงเรียน
คนน้องลุง <laughs> น้องลุง
ตอนแรง
กวนน้องลุงนอนเลยพี่น้องเอ้ย
น้องดำมาแต่ลินซ่าวังได้นี่
โอ้ยจ้า
โทษน้ำว่าซั่น
โอ้ดำ
บ่ไปโรงเรียนว่าซั่น
ฮะ โอ้
อ่า
โอ
โอ้แม้่น
ธรรมดาได้เจ้านี่
เอาไปเงินแต่
พี่ทั้งพี่น้องดินน้อง
ปะลุง
โอ้สองสั้นสองปีเลย ปุ้ย
ปีบ่ลุงอีก
น้องมอดกับน้องดินพี่น้องเอ้ย พักกันนอนพักผ่อน พักกันเก็บ
เรียกแล้วหลับเลยก็เลยนอน
เก็บกวาดสถานที่เรียบร้อย
แม่น
ก็เลยพากันพักผ่อน
เลยแต่เช้า
ก็เลยพากันพักผ่อนวะ
แม่น
เก็บกวาดสถานที่เดียวแต่เช้านี่
กระสอบยังทำเนี่ย นี่
ไม่รู้
คือขยะบ่คือมีเสือกข่าว
ไม่ใช่บา
อืม
ไม่ใช่บา
จะเว้าเลยพี่น้องเอ้ย กินยังไงตาทั้งน่ะ กินยังทั้งน่ะ
ว่าเจียว
กินส้ม
แม่น
โอ้แก้ง่วง แก้ง่วง
แม่นเพราะแกง่วงให้แกง่วงซะก่อน
ตาแก้ง่วงกินส้มเพิ่นวะก๋วยเจียวกินส้ม เอาสบายดีบ่มูสบายดี เป็นยังไงเมื่อคืนเนี่ยไปส่งเจ้ ไปกับไผอะนะ บ่ก็เดียวไปผู้เดียว <laughs> เอาหมูย่านพี่น้อง เจ้เพิ่นก็มากบ่เฮิงบ่ได้บ่ บ่ เพิ่นมาเฮิงอยู่บ่ฮอดฮอดบ่สองชั่วโมง เนาะ เพิ่นมาลิ้นบ่มีผู้ take care เพิ่นบ่จักเพิ่นคือเมื่อเร็วแท้ สงสัยผู้บ่มีดูแล take care เพิ่นอยู่ สบายดีบ่ดาว
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องนั่งแล้วหลังจากแล้วงานก็นั่งซุ่มแซวกันแล้วบัด
โอ้ยเก็บ
แล้วเบิดเลยพี่น้อง
เก็บกวาดแล้วเนาะผู้กระซ้ำถ้วยโถโอซ้ำ ชุบเพิ่นพากันเก็บข้าวเมียนเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อพี่น้องเอ้ยบัด
สิมาแหละ สิมาหยัง
มาสากแบกที่กว่าๆเลยเนาะ บริษัทเป็นอะไรหนึ่งก็ไม่ลืม
มาสากแบตบ่สากแบตโทรศัพท์หรือสากแบตคนเดี๋ยวนี้
แบตคน
สากกระเดียถอดกระเดียถอดหรือว่า
แบตจนเสื่อม
เออ
นายคุณนั่งเฝ้า
มาขึ้นพูดบ่
เฝ้าอันเหล็กอยู่บ่
อ่า
มาสากจนบ่ขาโอ้
สากจนบ่เข้า
เล่นมดบุมิเอาไปเล่นตอก
ยับขึ้นมาเด้อยับขึ้นมาเด้อยันตีนถือกันเจ้าว่าเพิ่นบอกเอา
เรามีเพิ่นก็นอนพักผ่อนเลยพี่น้องเดี๋ยวกันแล้วงาน เมื่อยมากันเมิดมือ เท่าใดมือ
บัดแล้วจะจะโมงแล้วเพิ่นว่า
พ่อน้องเดือนออกมาอยู่บ่คืนนี่
นอนบ่หลับ
บ่ได้ออกลูกไข่
โอ้ยเนาะ
พอแม่ไปเผาผู้นั่น
อืม
เผาผู้โทษนักนะอีกพ่อแม่จ้ะ
ทำไมเผาไอ้โบ
แม่
เขาก็เขาเจ้ากำลัง
ก็ลูกไข่พระกันนางเบิดคืนสองผัวเมีย เอา
เจ้าเจ้าก็ออกมาหน่อยหนึงเจ้าเข้าไปอีกบ่ หรือว่าเจ้าบ่ได้ออกมาคืนนี่
เขาบ่ได้ออกคืน
นี่ของตาคุณเนี่ย
บ่โอ้ยลูก
อ่าฮะเอ๊ะนั่นเลย
ลูกสาวไข่ว่าซั่น
ไปมากินอยู่
นั่งกันตามไปเลย กินยัง
นี่
กินนั่นแหละ
ฮะ
กิน
ไปอยู่
เอาขึ้นโต๊ะมังโม่หน่อยนะ
กินยานั่งกินก่อนหมดจะหึง
ยับ
อยู่ทางนี้ใครแน่พี่น้องเอ้ยอยู่ทางน้ำบ่ไหวไผกับคู่อีขึ้นรถ
พี่ครูสตา
จังหน่อย
ค้างไว้ค้างไว้
สาวจอยเขานี่ลงคลิปจะคลิปแล้วมื้อนี้นะสาวจอย สบายดีทักทาย เอฟ ซีแน่
ค้างนี่นี่นะ
เขาไปซองมึงซองซอจอย
เรียนลงถือ
สู้ๆสาวจอยสู้ๆ
กับลงหา
มื้อนี้นะ
ป้าโถ
เปิดโผดโพ
เอาไปครับ
จอยนางไม่ธรรมดานะ
เป็นยังก็ปล่อยปล่อยรั่วๆได้มันยัง
ว้าย
ยัง
แล้วจอยจะหิวนอนลูก
เดี๋ยว เอฟ ซี เออเดี๋ยวสาวจอยสิปล่อยซิงเกิลใหม่เอาอีก <laughs> ว่าปันเพลง
จิ้งเกินยังไง
<laughs> ว่าปันเพลงเลยนะปล่อยซิงเกิลใหม่เอา
โต้ชายคนใหม่เลย
แมน
โตชายคนใหม่บ่
อืม
จากสาวจ่อยมาเป็นบ่าวจ่อย
เปลี่ยนกันนะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนลุคใหม่
เป็นบ่าวเจยบ่าวใบ ต้องไป
พี่น้องเอ้ย ไอ้หมู่กะบ่ได้คือเก่าได้หมู่นี้หลังจากไปหาเจมา
นั่นนั่นบ่ จะว่าสัมผัสเพิ่นแต่เช้าเพราะว่า
บอหมูกา ผ่า
กล้าไปไปช่องเจ้ช่องแต่สองบ่บ่เลี้ยวว่าซั่นไปกับน้องดำแล้วเถอะ
อ่าไปกับไปกัน ไปกันน้องดำเนาะ
เพิ่นโทรมาบ่จังไปเอาเพิ่นน่ะ
ก็ดอนบอกเอา
ขาขาไปดิสองต่อสาม
ไปละ ไปกับน้องดำแล้วเนาะ
ไปลาดเพิ่น แล้วไปกับน้องดำอีก
ว่าแล้วคนเดียว
อาสามมาอีกเก่า
อาจารย์คือเก่า
เออขาเมืองอาร์สาม
แต่น้องดำเป็นตัวประกอบผลการ
แม่น
น้องดำน่ะนางหนา
น้องดำนางลัง
หนังล้างนางกลาง
เจอมาลาน่ะนางกลาง
ฮะ
เจอมาลาน่ะนางกลางน้องดำน่ะนางลังคิดเบิ่งนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
หมูมันสิบ่เฮียซะบ่น้องดำนะ เออ
อีหลีแล้วนะโม
แต่ว่าอันบาโม่มันจะกระซุ่มกระซวยนอนยิ้มอยู่บนมือ
เออนั่นแหละจะว่ามาโมน่ะบ่คือเก่าเดี๋ยวนี้นะ
เออต่างไปเนาะ
น้องดำน้อยๆมานั่งหลังจะกินต้องเกียร์อยู่ได้
มาโมเปลี่ยนไป
สงสัยแล้วคือแน่บ่เลย
แล้วจ่อยสงสัยบ่
เป็นไร ผมอยากให้จ้า
เออไม่เป็นไรฉันโม
นางอิสานาง
เออส
หาย
อิสา
จอยไม่เป็นไรสจอยวะ
เป็นซาโมโมหายได้เวลาคันโมหมักกูได้แหละคุณแม่คุยนะโมหายคือกัน
อ่ามาให้ได้
บอกเลยจ้า
เห็นบ่วังดำหน้าน่ะ
<coughs>
หัวไอ้คงกับจีอำมาลายในตะกะนะได้เบิ่ง
เรื่องเก่าอีกแล้ว เดี๋ยวคนบางคนก็สิขึ้นอีก
เนาะหมอจนบ่ปากบ่ว่าน้ำไผ่โมหะ
โมโมให้แฮง
โมเมนต์ว่าให้แต่เรามาซูนเลย
เอาไว้สำนี้แล้วพี่น้องอย่าให้ผู้อื่นทายน้ำจะนะ เอฟ ซี สิว่าทายแต่ผู้เดียวเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนสุมงสุวรรณที่ติดตาม
ตามรับชมช่องบ่ได้นะเด้
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยฝากเมื่อเบิ่งทางกันบ้านน้องให้ปังในเด้อบ้าน สีมืออะไร
สิเมื่อแหละ
ก็เป็นรถบ่หัวเห็นมือ
เอาไปแล้วพี่น้องสบายดี
พอได้พี่น้อง